เอาล่ะ กลับมาแล้วนะฮะกับแฉแต่เช้าและแน่นอนว่าเรามีแขกรับเชิญมาด้วยในเบรกนี้ ก็เป็นหนุ่มสาวจากเดอะสตาร์เป็นเป็นดวงดาวจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวนะฮะที่เขาจะมาพูดถึงเดอะสตาร์ปีที่ สิบเอ็ด ในครั้งนี้ที่เขาไปเข้มข้นขับเคี่ยวแล้วก็เหมือนว่าจะแบบว่า มีตัวเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะแซ่บๆหลายคนทีเดียวเชียวล่ะนะฮะสวัสดีฮะคุณ ฮัลโหล ไฮ อะไรยังไงเล่าสิ
อะไรยังไงล่ะคะ
แกรนฮะแกรนอยู่กับเรา
เย่
อ่ะรอกันอีกคนหนึ่งนี่ประเด็นคือเขาสัมภาษณ์ข้างนอกอยู่แล้วเขาก็รีบเข้ามาข้างในเลยใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับ
การสวัสดี
ฮ
พ่อหนุ่ม
ฮะคุณ
ะ
เชิญเชิญครับ
สวัสดีฮะ
แหม
จับจองไมค์ฮะคุณสามสี่เนาะ
อันนี้ออนอยู่ไหมพี่นุ้ย
on อยู่ on อยู่
สามสี่
อ๋อ
on อยู่
ไม่ให้เวลาตั้งตัวเลยนะคะ
ไม่มีทีวีแล้วเดี๋ยวนี้
นี่คือแฉแต่เช้า limited
อ๋อค่ะ
คือ
จากอดีตที่เคยมี Green Channel
อืม
ครับ
ปีนี้เราไม่มี
ครับ
อ่า
จ้ะ
ปีก็เลยกลายเป็นแฉแต่เช้า limited คัดคนฟัง
อืม
ฮะคัดคุณ
คัดคน
คัดคน
ฟัง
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 คือ
งงไหมฮะ
คือ
อ๋อคือคนฟังไม่เยอะ
อธิบาย
ใครอยากจะฟังเราก็ฟัง ใครที่ฟังเราได้ถึงจะฟัง
<laughs>
ที่ฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง
อ๋อก็ไปเปลี่ยนไปคลื่นอื่น
ไม่ต้องเปลี่ยน
แต่ฟังที่นี่
ไม่ให้เปลี่ยน ให้ฟังที่นี่แหละ
อ๋อแต่
อืม
แต่ฟังได้ก็ฟัง
เปิดคลื่นไว้แต่ปิดเสียง
ฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง
โอเค
อืม
เป็นแฉแต่เช้า limited
ได้ครับ
อ๋อเหรอพี่นุ้ย
ได้ไหม
สวัสดีคนที่กำลังฟังอยู่นะครับผม
ค่ะ
ครับผมกันนภัทรครับ
เขาบอกว่าโอเควันหลังไม่มาโปรโมทอะไร
ค่ะ
<laughs> ที่รายการนี้แล้ว
ฟังอยู่ฟังอยู่คนฟัง
เออ
มีคนฟังอยู
เยอะอยู่ครับ
มีเหรอ
่
ใช่
เออ มีคนฟังอยู่
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ยังไงบ้างฮะ เดอะสตาร์สิบเอ็ด
ใช่
วันนี้คุณมาพูดเรื่องนี้กันใช่ไหม
จ้า ใช่ค่ะ
แน่นอนครับคุณดูเสื้อผมนะครับมาขนาดนี้
โอเค โอเค
ค่
โอเค
นะครับ
ะ
พรุ่งนี้ครับ
ใช
on air วันแรกนะครับผมเป็นเทปแรกของ
่ ใช่ค่ะ
The Star สิบเอ็ด เลยก็จะภาพบรรยากาศเนาะในการที่จะแบบว่าไปไปคัดเลือกตามภาคต่างๆกัน
ใช่ค่ะเริ่ม
อ่า
นะครับ
วันแรกพรุ่งนี้ภาคกลางก่อน
อืม
นะจ๊ะใช่คนล้นหลามเหมือนเดิมค่ะ
อืม นะครับ
ใช
อยากให้ติดตามกัน
่
ใช่ก็จะโปร
เพราะเดอะสตาร์ทุกครั้งที่มีการบอกจะมีการประกวดเดอะสตาร์ทุกคนก็ทุกคนที่มีความฝัน ทุกคนที่แบบ อยากเป็นดวงดาวสักดวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปเดี๋ยวมือถือก่อนนะคะพี่นุ้ยคะ
ครับ
อย่าทักสิมือ
<laughs> เอาเหรอคะ
ฉันพูดมือฉันทำอยู่
โอเค
<laughs> โอเค
นึกออกไหม เออคนที่มีความฝันก็อยากจะแบบมามาตามล่าหาความฝันเหมือนในยุคนั้นของเรา
ครับ
ยุคนั้น
ยุคนั้นของเรา
คุณใช้คำว่ายุคเลยเหรอครับ
กี่ปีแล้วกันนี้
มัน ของผม
ตอนที่ประกวดเออประกวด
ปีหกนะฮะปีหกก็ประมาณสี่ห้าปีแล้ว
ปีหก
อืม
ของแกนนี่หนักเลย
เฮ้ยกัน
ปี แกปี
เราจะไม่พูดถึงตัวเลขกันนะคะวันนี้
ปีห้า
ปีห้า
ใช่ค่ะ
ปีปีห้า
ปีห้าต่างกันปีเดียว
ปีห้าปีห้า ใช่
อืม
ปีห้าก็ไปประกวดกับแกรนนะฮะ
ใช
นั่งข้างๆเขาเลย
่ ใช่แล้วก็
อืม
จำได้
นั่งคุยหนูสองคนเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นปีนั้นเกิดอะไรทำไมเราถึงแบบว่า
ใช่
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ตอนนั้นมันไม่พร้อมครับยังไม่พร้อมก็
อืม
เป้าหมายที่เข้าไปคือคืออยากไปจีบแกรน
เฮ้ย
ก็เลยก็เลยไม่ได้คือผิดเป้าหมายไปหน่อย ผมเลยเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ปีหกเอ้ยอยากร้องเพลงใช่ก็เลยได้
เออ ร้องเพลง ก็เลยได้ปีหก
ใช่ครับผม
กันนะคะ
อ๋อไอตอนปีห้าที่ออดิชั่นนี้พวกคุณสองสองคนนี้คือนั่งคุยกัน
ใช่ค่ะ
คือหมายเลขมันเรียงครับ
อ๋อแล้วดันเรียงกันแล้วมามามาอยู่ติดกัน
โดยโดยบังเอิญ นั่งใกล้ๆกันใช่ก็แบบนั่งคุยกันรู้จักกัน
ติดกันเลย สมัยนั้นกันยังแบบหงิมหงิมหนิมหนิมอยู่เลยนะคะยังเป็นแบบว่า
เออไม่ค่อยพูดค่อยจา
ใช่แบบว่ายังรู้ยังแบบสุภาพอ่อนน้อมอยู่เลยไม่เหมือนทุกวันนี้มาก
ปัจจุบันนี้เป็นไงฮะ
กากมากจริง
คุณใช้คำว่ากากกับผมครับคำว่ากากแปลว่าอะไรครับคุณแกนครับแปลให้ผมด้วย
ๆก็จะเป็นแบบ ไม่โอเคอะค่ะกันกันนภัทรเป็นผู้ชายที่ไม่โอเคจริงๆ
อืม
โอ้ยไม่ไม่ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย
ครับ
เนี่ยอันนี้อยากอยากรู้อะไอตอนที่ปีห้าที่เจอกันเนี่ย
เธอนั่ง
ครับ
นี่ไปจับมือเขา
จับมือผมนะ
นี่ผู้หญิงจับ
คุณมาจับ
เราเป็นผู้หญิงไปจับมือ
มือผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้ชายจับ
คุณ
ผู้ชายเขาได้
มือผู้หญิง
มาจับมือผมทำไมเนี่ย
ยังไงอ่ะ
เออ ไอตอนปีห้าที่เจอกันเนี่ย
ครับ
อ่า
คุยกันครั้งแรก
ใช่ครับ
ค่ะ
มีความรู้สึกเอ้ยเคมีมันได้หรือแบบเออคนนี้เป็นคนน่าสนใจอะไรเงี้ยเออ
เออคนนี้แบบน่า คิดไหมว่าเขาจะติดเข้าไป
คือ
เอออะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
ผมผมขอเล่าก่อน
เอออ่ะเชิญ
เออ
คือก่อนที่จะมาประกวดปีห้าเนี่ยนะฮะของปีของปีแรกของแกนด้วยเนี่ย
อืม
อ่า
ผมก็แบบเอ่อตอนนั้นอยู่ม หกที่สวนกุหลาบแล้วแกนอยู่หอวังนะ
อืม
อ่า
ครับแล้วก็เข้ามาประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนสตรีวิทย์
อืม
อืม
ผมก็แบบได้มีโอกาสไปไปดูงานที่โรงเรียนเขาแล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องเพลงประกวดอยู่ก็คือ
อืม
เออ
เขานี่แหละ
อ๋อเหรอ
แล้วผมแบบเฮ้ยทำไมไม่เคยเจอผู้หญิงอะไรที่แบบว่าน่ารักด้วยแล้วก็แบบร้องเพลงเพราะด้วย
อันนี้เอาจริง
จริงๆอันนี้จริงๆไม่ใช่เพลงลูก
ปิ๊งป่ะปิ๊งป่ะปิ๊งป่ะปิ๊งแบบ
ปิ๊งเลยครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้สวยน่ารักเก่งว่ะ
น่ารักมาก
อืม
สุดยอด
น่ารักมาก
แล้วก็มาเจออีกครั้งหนึ่งตอนออดิชั่น
ครับ
แล้วคุณรู้สึกไงตอนนั้นเคยมีความรู้สึกว่าแบบอยากจะจีบเขาบ้างไหม
นี่แหละ ผมลิขิต
โอ้ย
ไม่เคยเคยมีความรู้สึกแรก
แล้วพอมาเจอตัวจริงแกรนแล้วเป็นยังไง
เอ่อ ผมขีดผมไม่ขีดทิ้ง
ขอบคุณค่ะกัน
เราเล่นเราเล่นก็คือคุยนั่งคุยกันแล้วก็แบบ
ๆเออ
เออรู้ว่าเอ้ยเขาเกิดวันที่ยี่สิบสองตุลาผมเกิดยี่สิบสามก็แบบมันหลายๆอย่าง
โอ้โหนี่
เอ
โอ้
มันแบบ
ขนาดนั้น
ย
ใช่อะไรเงี้ยฮะ
อ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
เชิคพาคุณร้องเพื่ออะไรเนี่ย
มันมีไหมแบบคนที่แบบมาออดิชั่นแล้วออดิชั่นเล่าอะไรเงี้ย
มีพี่หนุยมีทุกป
มีครับมีครับ
ในเดอะสตาร์ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี้ยมีไหมบางคนแบบสามครั้งสี่ครั้งมาแล้วเงี้ยมีไหม
ี
โดม โดมก็ประมาณสามครั้งครับ
โดมสามครั้ง
ใช่
อืม
แกนครั้งเดียว
ใช่จ้ะครั้ง
ใช่
กันสองครั้ง
เดียว
กันสองครั้งครับ
มันไม่ใช่แบบว่าความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นในง่ายๆ
ถูกต้อง
ใช่มัน
นะ
ถูกต้อง
อะไรหลายๆอย่างอะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมีภาพการคัดเลือก
เออเออ
ใช่ครับ
ภาคกลางให้ดูก่อนในเสาร์นี้แล้วก็
ใช่จ้ะ ใช่
มา on air อยู่ที่ช่องวัน
ชวัน
ใช่ครับวันนี้นะครับตั้งแต่เวลาสองทุ่มยี่สิบถึงสี่ทุ่มยี่สิบ สองชั่วโมงเต็มๆเลย
ใช่จ้ะ
นะครับทางช่องวันครับ
ปกติ on กี่ชั่วโมงอะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งครั้งนี้เราแบบเต็มอิ่มกว่าเดิม
เต็มอิ่มครับ
ใช่แล้วจ้ะ
เพราะเรามีช่องวันเป็นของตัวเองแล้วฮะ
อ่า ใช่ค่ะจากภาคกลางก็จะมีไปภาคอื่นๆภาคอีสานภาคใต้
ภาคกลางแล้วต่อด้วยภาค
ภาคกลางแล้วต่อด้วยภาคใต
เรากำลังนึกอ้ยู่เหรอ
ค่ะ
ใช่
เมื่อกี้เรากำลังนึก
ใช่ใช่กำลังนึก
ใช่
อยู่เหรอ
นึกอยู่นิดนึงนึกอยู่
อ๋อ
คือเช้าอยู่ครับ
อยากให้มีโทรทัศน์จังเลยอ่ะ
limited ไง limited
มีสองพีอาร์ตัวแม่กำลังยืนกลางขาแล้วแบบกำลังแบบว่าใส่ข้อมูลอยู่อ่ะ
มันจะมีนี่ภาจากภาค
อ่ะพูดเลยพูดเลยพี่เมย์พูดเลย
ครับ
กลาง
ใต้ต่อ
เออ
ใช
ภาคภาคภาคกลางก่อนแล้วก็ภาคใต้แล้วก็ภาคอีสาน
่
เออ
แล้วก็เชียงใหม่
ให้นางมาพูดไหม
อ่า
เปิดไมค์ตัวไหมครับ
แต่ว่าควรควรดูทุกภาคครับ
ฉันให้โอกาสสอง พี อาร์ นี้นะคนหนึ่งคือตั้งแต่นุ้ยฝึกงาน
ใช่
คนก็ช่วยเหลือนุ้ยตั้งแต่ฝึกงานนี้พี่เมย์อีกคนหนึ่งพี่อีตอนฉันโดนฝรั่งแทงนี่ประคอง
อืม
ครับ
ตัวฉันเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ เหรอ
เฮ้ยโดนฝรั่งแทงคืออะไรคะ
นี่สองคนนี้
พี่เมย์นี่สวยมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเปิด เปิด
เป็น พี อาร์ ที่สวยมากคนหนึ่งแล้วก็
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช
เขาบอกว่า
่
การรับจ้างคนขับรถตู้ไหมเดี๋ยวเขาจะช่วยขับรถให้
เหรอ
ใช่
แต่คิดสามหมื่นนะคะ
คือสามหมื่น
สามหมื่นต่อเดือน เออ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 
เดอะสตาร์สิบเอ็ดเดอะสตาร์สิบ
เอาเข้ามา
อ่
เอ็ด
อ่า
าเข้าเรื่องกันต่อ
อ้าวกลับมากลับมา
ผมจะบอกว่าควรดูทุกภาคครับเพราะว่าสมมติว่าพอเราไปดูภาคลึกๆเนี่ย
เออ
พอเราเชียร์ใครภาคลึกๆปุ๊บเนี่ย
อืม
เราอาจจะลืมไปว่าเฮ้ยคนนี้มาได้ยังไงต้องกลับไปดู YouTube ที่หลังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าแต่ว่าเราดูดูสดๆเนี่ยมันจะได้บรรยากาศอินเข้าไปด้วย
อืม ใช่
อ่
มากกว่า
จริงๆเวลาเราดูเราก็อินมากจริงๆค่ะ
า
ใช่
แล้วปีนี้แซ่บซ่านขนาดไหน
นี่วงในเขาบอกว่าดีมากจริงๆ
ใช
เขาเปิด่โผยังอ่ะยังใช่ไหม
จ ริง
มีแต่แบบว่าอ่าทางอินเทอร์เน็ตที่เขาเอามาแบบมาคาดเดากันเองว่าน่าจะเป็นใคร
ใช่
ๆอา
เป็นใครซึ่งก็แซ่บ่แซ่บมาก
แซบครับแซบครับเพราะว่าเราเห็นแบบ
คือแบบว่า
ภาพแต่คนที่แบบว่ามาแบบ แวบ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 อะไรเงี้ยหน้าตาดีหลายคนมากครับผม
เออ
จริงๆสะพรึงมากจริงเขาเขาบอกว่าเสียงดี <laughs> อะไรแล้วเสียงดีหน้าตา
ครับ
อ่า
ดีด้วยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อืม ครับ
อืม
ตอนนี้ผมก็เตรียม
อืม เราก็ต้อง
ขายหางานใหม่
<laughs> เราก็นะ
ครับ
แกเตรียมตัวหรือยัง
ก็เตรียมตัวทุกปีค่ะพี่หนุ่ย
ต่อ ต่อโทรปะเนี่ยต่อโทรปะ
ต่อโทรไหมคือ
กลับไปเรียนเหรอ
เรียนเรียนต่อโทรไหม เรียนต่อเรียนโทรไหม
กลับไปเรียนกลับไปเรียน
เฮ้ยเฮ้ยการการไม่ไม่เราไม่รีบเราเอางานก่อนการเรียนไม่ใช่เรื่องที่สายเกินไปใช่ใช่ใช่
อืม
บางทีก็เป็นเหตุผลที่ดีที่จะบอกออกสื่อได้นะ
ค่ะ <laughs>
อ๋อแกนกำลังว่าแกนกลับจะกลับไปเรียนค่ะ
ไม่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 
มีผู้หญิงกี่คนฮะซีซั่นนี้บอกไม่ได้
โอ้ผู้หญิง